สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของNUTTI CHANNEL อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆนะครับ วันนี้NUTTI CHANNEL ก็มีรหัสเน็ตของเครือข่าย AIS นะครับ มาแจกฟรี เพื่อนๆก็ลองทำตามดูว่าจะได้ตัวไหน ทุกคนไม่ได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ลองทุกตัวเอาว่าจะ ดวงดีกับตัวไหนอาจจะได้เน็ตฟรีๆเล่นตั้งแต่ 4 เดือน ก็มี 1 เดือนก็มี 1 วันก็มีนะครับผมตั้งแต่ 10 จิกเลย เดี๋ยวเราไปดูรหัสกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกปิมขอเริ่ม ตั้งแต่ 1 จิกก่อน ตัวแรกปิมขอเริ่มตั้งแต่300 เมกะไบต์ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ดอกจัน 550 ดอกจัน 313 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ เน็ตความเร็วอยู่ที่ 300 เมกะไบต์นะครับผมใช้งานได้ 1 วันนะครับ ตัวแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่ 2 กันเลย ตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน 199 ดอกจัน 5 สี่เหลี่ยมโทรออกเลยนะครับผม ตัวนี้ตัวที่ 2 อยู่ความเร็วอยู่ที่ 500 เมกะไบต์ ความเร็ว 1 วันนะครับผมไม่ใช่ การระยะการใช้งาน 1 วันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่ 3 กันเลย ตัวที่ 3 นะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 747 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม ความเร็วอยู่ที่ 1 จิกนะครับ การใช้งาน 1 วันนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ดอกจัน 777 นะครับ ดอกจัน 160 จัน 160 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม ความเร็วอยู่ที่ 1 จิก การใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะครับผม ตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 311 แล้วกดสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกเลยนะครับผม ความเร็วอยู่ที่ 1 เมกนะครับ ระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะครับผม ตัวต่อไปตัวที่ 6 นะครับ ดอกจัน 170 ดอกจัน 3970 สี่เหลี่ยมโทรออกเลยนะครับผม ความเร็วอยู่ที่ 10 จิกนะครับ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 4 เดือน ดูดีๆนะครับ ความเร็ว 10 จิก ระยะเวลาการใช้งาน 4 เดือนนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่เท่าไหร่เอ่ย เพื่อนๆนับเอาดอกกันปิมคอยาวไปเลย ยิงยาวเลย ดอกจัน 777 ดอกจัน 7245 7245 สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 8 จิกนะครับ ระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ 1 เดือนนะครับผม 8 จิก ระยะเวลาการใช้งาน 1 เดือน ตัวถัดไปเลยนะครับผม ดอกจัน 788 ดอกจัน 4210 กดสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับผม ตัวนี้ระยะการใช้งาน 1 เดือน ความเร็วอยู่ที่ 8 จิกะไบต์นะครับผม ตัวต่อไปเลยนะครับผม ดอกจัน 777 ดอกจัน 160 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกเลยนะครับ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ 5 จิกนะครับ ระยะการใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ ความเร็ว 5 จิก ระยะเวลาการใช้งาน 1 เดือนครับผม ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ดอกจัน 788 ดอกจัน 4290 นะครับผม แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตามเคยครับ สี่เหลี่ยมโทรออกครับ ระยะเวลาการใช้งานนะครับ 1 เดือน ความเร็วอยู่ที่ 4 จิกเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีรหัสเน็ตนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะดวงดีหรือโชคดีหรืออะไรก็ช่าง อาจจะได้บางตัวที่มีเน็ตให้เล่นแบบเราไม่ต้องเติมเงิน เราไม่ต้องเติมเงินเราก็มีเน็ตให้เล่นไปฟรีอาจจะ 1 วันหรือ 4 เดือนหรือ 1 เดือนก็เป็นไปได้นะครับผม เพื่อนๆก็จะได้ลดภาระการใช้เงินลง 1 วันหรือ 4 เดือนหรือ 1 เดือนก็เป็นไปได้นะครับ ลองกดดูลองสุ่มดูอาจจะได้ไม่ได้ทุกตัวแน่นอนนะครับ ทุกคนอาจจะได้บางตัวสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆข่าวสารใหม่ๆ ที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับโอกาสดีๆสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปเลยนะกันนะครับ สวัสดีครับ